ในวงการ offroad ก็นึกถึงรถ Jeep สีชมพูครับ ไม่ได้จบช่างเลยครับ จบเซรามิก ผมก็ไม่คิดนะว่าผมจะทำรถได้ แต่ผมชอบรถ ชอบรถมอเตอร์ไซค์กับชอบรถ Jeep สองอย่าง ก่อนที่ผมจะมาทำรถเนี่ยผมก็ทำรถไปทั่วทุกอู่อยู่แล้ว ผมก็เป็นลูกค้าเขา แล้วก็จำมา แล้วก็มาคิดทำถามคนที่เป็น คาดหวังเพื่อไปเที่ยวป่าอย่างเดียวแหละครับกับกลุ่มน้องๆที่ทำรถไป อยากจะไปเที่ยวป่า อยากผ่านอุปสรรคให้มันได้ จะต้องทำรถยังไง ให้มันผ่านอุปสรรคไปได้ NB ก็มาจาก หมู่บ้านครับหนองบัวย่อใช้ตัวย่อจากเล่นมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่รถคลาสสิก 50 ซีซีมาก็ใช้ชื่อมา รถแข่งก็ ช่วงหน้าแล้งอะครับ ไม่มีป่าเข้าก็เห็นเขาแข่งรถกันก็ได้แต่ไปนั่งดู ก็เลยลอง <laughs> พอลองเข้าไปแล้วมันก็เลยลึก <laughs> รถถ้าเหมาะกับการใช้งานใช้ชีวิตประจำวันด้วย ผมมองว่ารถแหนบ ผมมองว่ามันดีที่สุด เพราะว่าหนึ่งค่าใช้จ่ายผมมองว่าการบำรุงรักษาก็ง่ายนะครับ การทำก็ไม่ใช่ว่าง่ายหรือยากอยู่ที่งานใครจะละเอียดกว่ากันนะครับ ใครจะสวยกว่ากัน ก็ผมเห็นน้องๆหลายๆอู่ หาข้อมูลทำรถมาสวยๆอย่างเงี้ยผมถูกใจผมนะ เพราะผมก็ชอบงานเนียนๆอยู่แล้วใช่ป่ะ เราก็ได้แต่ดูศึกษากันโทรถามโทรคุยกัน มันก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ พอมารถอาร์มสปริงเนี่ย ขับถนนดำอะไรอย่างเงี้ยดีครับ แต่ผมว่าถ้าเราไปเข้าป่าที่เป็นหินหรือร่องลึกอะไรเนี่ย การบิดตัวมันจะได้น้อย มันจะมีขีดจำกัด แต่ถ้าโฟลิงเนี่ยขีดมันจะไม่มีขีดจำกัด ขีดจำกัดมันน้อยมาก จริงๆผมไม่เก่งคอมพิวเตอร์ ผมก็บังคับแฟนผมมั่ง ใครมั่งปริ้นรูปมาให้ แล้วก็พรรคพวกก็จะไปหามาให้ หารูปมาผมก็มานั่งดูกับช่างว่าเราจะทำยังไง จุดยึดเราจะอยู่ตรงไหนมันดี ลองผิดลองถูกไปนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยไม่มีใครประสบความสำเร็จด้วยรถคันเดียว ในการเที่ยวป่าคือผมกล้าพูดได้ว่ารถผมไปได้ทุกป่าอึดถึกแม้จะเป็นรถโฟลิงผมใช้เที่ยวป่ามา ร่วม10 ปีแล้วครับตั้งแต่เขายังไม่ทำกันนะผมพูดได้ว่าผมก็เป็นต้นๆของรถโฟลิงที่มาเที่ยวป่า นะครับแล้วก็มาเล่นหิน ก็สนุกดี น้องที่ขับนะครับ3 คันรถ3 คันเนี่ย คุ้นเคยคุ้นมือกันอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนครับเนต้องเก่ง เนพวกผมเนี่ยมันจะโดนฝึกมาจากการเที่ยวป่า3 วัน 3 คืนไม่ได้หลับได้นอนเขาสู้เพราะฉะนั้นเราก็มาเรื่องแท็กติกพอมาแข่งขันเนี่ยเรื่องความไวความเข้าใจการวางแผน ในการแข่งขันผมมองว่ามันจะต้อง มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคนนี้แสดงว่าอย่างนี้อีกคนหนึ่งอย่างนี้แต่ทุกคนพอสรุปแล้วว่าจะเอายังไงผลการแข่งขันจะ DNF จะอะไรทุกคนต้องยอมรับให้ได้ตรงนั้นแล้วทีมเราจะไปได้แล้วก็พอแข่งเสร็จแพ้ชนะก็ จบกันแค่นั้นครับ เราต้องรู้รถครับเรากับเนเราต้องรู้รถ เพื่อนก็ต้องรู้รถเราเราก็ต้องรู้รถเพื่อนว่าจุดด้อยจุดเด่นของรถแต่ละคันที่ผมคัดไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ในทีมหนึ่งจะไม่เหมือนกันซึ่งตอนนี้ผมก็สร้างทีมขึ้นมาโดยมีน้องผู้หญิงน้องแพรพี่ชายเขาแบงค์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งยังไม่เคยแข่งเลย ดอมซึ่งเกิดอุบัติเหตุนิดนึงตอนระหว่างซ้อมนะ เป็นทีมที่ผมสร้างขึ้นมา3คันแล้วก็จะมีชุดเก่าอยู่ชุดนุยชุดเต๋อ ชุดพี่ยม ปีนี้ก็ยังแข่งกันต่ออยู่อีก3คันแล้วก็2ทีม นะครับสำหรับปีนี้ที่จะถึงนะครับถ้าการแข่งขันจะมีรถโทฟี่ครับเตรียมไว้หลายคันในรถของอูเองนะครับที่ไปวิ่งก็น่าจะมีถึง3คันอย่างน้อยๆนะครับรุ่นทั่วไปรุ่นโอเพ่นเนี่ยน่าจะ2คันหรือ3คันจะมีรถที่เราทำไปนะครับของอยู่ในสายงานเราเดียวกันนะครับไปด้วยกันก็ของชัยอะไหล่ยนต์นะครับแล้วก็อาจจะมีของหนุ่มน่าจะไปวิ่งหนุ่มสิงห์บางระจันนะครับสิงห์บุรีคันสีน้ำตาลคันน่าจะไปวิ่งโทฟี่ที่คุยกันอยู่ ตอนนี้มีครับอย่างรถมาวางเครื่องตอนนี้ผมมาทำเครื่องอีซูซุครับ ตอนนี้ก็จะมีน้องผมคือเป็นหลานๆเราเนี่ย เขาไปทำรถแดกมาทำอะไรตกแต่งแดกรถแดกมา เขาก็ขึ้นมาช่วยเราขึ้นมาทำระบบเครื่องการตกแต่งเครื่องคือรถไปสนามต้องสวยด้วยครับลง 3,000 2 คันแล้วก็ 2,500 2,500 2 คัน ตอนนี้รถผมนะครับ สมรรถนะแล้วก็ความสวยงามการลงตัวของตัวรถ รถจะต้องสวย รถจะต้องดู body เต็มคันนิดนึง เหมือนรถในดวงใจผมคันหนึ่งนะรุ่นการ์ตูนนะ สำหรับผมนะครับถ้าน้องเข้ามาอัธยาศัยอะไรดีคุยกันให้เข้าใจกับทุกอู่เขาคงเหมือนกันแหละพี่คุยให้เข้าใจแล้วอู่จะแนะนำว่าอย่างผมเนี่ย ผมจะถามก่อนแล้วคุณชอบแนวไหนแน่ คุณชอบแนวเที่ยวป่าโหดๆอุทยานหรือว่ายังไง บางคนบอกผมต้องโหดอย่าเพิ่งทำใจเย็น ลองไปเที่ยวกันสักไฟหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาทำก็รถมันจะได้ เที่ยวป่าหนักๆมันก็ทำแบบหนึ่งใช่ไหมครับวิ่งสวยงามก็ทำแบบหนึ่งแต่ก็สามารถเข้าป่าได้บางคนเขาจะรักษา body เขาอะเขาก็จะไปแค่นิดหน่อยก็ดูทางก่อนแต่ว่าถ้าไปโหดๆก็จะไปด้วยกันแต่ว่าเอารถไม่ต้องเอารถไปแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันไปกิจกรรมด้วยกัน เงินเป็นปัจจัยสำคัญนะผมว่าสำคัญนะครับอยากได้รถมามากแต่ผมไม่มีเงินเยอะผมจะแคร์ตรงที่ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาทำรถเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ที่อู่เขาก่อน ว่าคุณจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ถ้าผมจะบอกลูกค้าว่าคุณจะเอาแค่นี้ก่อนคุณตั้งงบมาเลย เท่านี้ก่อนแล้วคุณค่อยเติม ถ้ารถไม่ต้องวางเครื่องไม่ต้องแต่ง ผมทำให้เสร็จแน่ๆเดือน2เดือนพร้อม hard chrome powder coat อะไรเรียบร้อยนะครับแต่ถ้ารถงานสร้างมันจะเยอะแล้วก็อยู่ที่คุณทรัพย์ของลูกค้า ในมุมมองของผมถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องมองถึงหัวครับการแข่งขันถ้ากำหนดได้ว่าใครได้ที่1ได้ที่2ได้ที่3ผมมองว่าไม่สนุกแหละคนก็ไม่อยากเข้าแข่งขันการแข่งขันจะต้องคู่คี่สูสีพลิกกันไปพลิกกันมา ครับผมชื่อนกนะครับชื่อเล่นชื่อนกชื่อจริงชื่อกิตติสัตยการนะครับเป็นคนหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีครับ